โอเค มาวันนี้เดี๋ยวเราจะมาแชร์วิธีและการใช้ Notion ในการทำ Project อะไรสักอย่างของเรา วิธีเนี้ยมันสามารถเอาไปปรับใช้กับคนที่มีหลาย ๆ area ในชีวิตแล้วบางครั้งมันมี Project อะไรสักอย่างเข้ามาแล้วเรารู้สึกว่าเราต้องเอางานต่างๆใน Project นั้นน่ะมาทำพร้อมกับให้ area อื่น ๆ ในชีวิตอะดำเนินงานไปได้ ใช้ Notion ยังไงให้แบบ set up การทำงานให้มันแบบ workflow ดีที่สุดมาโชว์ให้ดูเนาะต้องเกริ่นก่อนว่าเราอะใช้ Notion โดย based on Para Method เนาะ วิธีการจัดการข้อมูลของคุณโทมัสอะไรสักอย่างเอาเป็นว่า P Project A Area R Resource A Archive เนาะก็คือจัดหมวดหมู่งาน หมวดหมู่ของสิ่งที่ต้องทำตามลำดับความสำคัญเนาะโอเค ขออนุญาตสมมุติเลยนะ สมมุติว่าเรามี Project ใหม่ก็คือ ขอพูดเล่น ๆ แล้วกัน แต่ว่าเอาไปปรับใช้กับงานของตัวเองได้เลยนะ สมมุติเราเป็นหน่วยสำรวจไททัน เราเป็นหน่วยสำรวจเนาะ สิ่งที่เราต้อง มีคือสมมุติว่าผู้บัญชาการเออร์วินเนี่ยกำลังจะให้ Project ใหม่คือ Project กู้วอร์มาเรียเนาะ โอเค ตอนนี้มันจะมีอยู่ 2 ส่วนแล้วนะหนึ่งคือ area ก็คือด้านด้านหนึ่งของชีวิต นั่นคือการเป็นหน่วยสำรวจถูกไหม คือ area มันเป็นสิ่งที่เราทำสม่ำเสมอ ไม่ได้มีจุดสิ้นสุดอะสมมติเรากู้วอร์มาเรียเสร็จ เราก็ยังคงเป็นหน่วยสำรวจต่อ อารมณ์คล้ายๆ กับเราเป็นนักเรียนนักศึกษา แต่ว่านักศึกษาอาจจะมีวันจบไงแต่ว่ามันก็นานนึกออกไหมหรือว่าเป็น area ที่เราเป็น content creator แบบเนี้ยมันก็เป็น area ที่เราทำตลอดตลอดเนาะเราก็จะแบ่งกลุ่มมาเป็น area นี้ สมมุติว่าเรามี area ใหม่ที่กำลังเข้ามาในชีวิตเนี่ย area หน่วยสำรวจเนาะโอเค มาดูใน Notion เรา อันนี้ก็จะเป็นหน้าตา Notion ของเรานะครับผม มันก็ main dashboard ของเราก็จะแบ่งเป็น Project กับ Area เนาะ สิ่งที่เราต้องทำอย่างแรกคือเราจะต้องสร้าง Area ใหม่ขึ้นมาก่อน แต่บางคนก็อาจจะเป็น Area เดิมอยู่แล้ว อย่างเช่นของเราดูตัวอย่างarea content creator ถ้าเรามี Project อะไรที่เกี่ยวกับมันใหม่ เราก็ไม่ต้องสร้าง area ใหม่ แต่ตอนนี้เราเป็น area หน่วยสำรวจ เราไม่มีเนาะ เราก็จะกดสร้าง area ใหม่ขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็ตั้งชื่อ หน่วยสำรวจเนาะ ซึ่ง area เนี่ยมันจะไม่มีจุดสิ้นสุด ตรงนี้เป็น overview ก็สามารถใส่ได้ว่า การเป็นหน่วย สำรวจอะไรก็ว่าไปเนาะ เดี๋ยวค่อยมาลงรายละเอียดแล้วกัน โอเค สวยเนาะ ซึ่ง ใน template ของ area เนี่ยก็จะมี task กับ note แต่ว่าช่างมันเราไม่ได้จะ อันนี้เป็นเหมือนเป็นที่เก็บก่อน ถ้าเรามีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับการเป็นหน่วยสำรวจ การใช้อุปกรณ์เคลื่อนย้าย 3 มิติให้มันดีขึ้น เราก็มาเพิ่มในโน้ตที่เกี่ยวกับ area นี้ได้เนาะ แต่ว่าที่เราจะมาโฟกัสกันคือ Project เว้ย ตอนนี้เรามี area ของหน่วยสำรวจเพิ่มขึ้นมาตรงนี้แล้วนะ สิ่งที่เราจะทำก็คือ เพิ่ม Project ขึ้นมาใหม่เนาะปุ๊บ new project กู้ มีคนมาส่งของอะ วอมาเรียอ่ะประมาณนี้ก่อนเนาะใส่ภาพให้มันหน่อย ใส่ไอคอนให้มันหน่อยเนาะ ปึ๊บแบบนี้ โอเค แต่แตน เห็นปะเราก็จะได้ Project กู้วอมาเรียมาละเราลองมาดูใน template ของ Project โอเคเรียบร้อยเนาะ มาดูในฝั่งนี้ overview ของ Project เนาะ กู้คืนวอมาเรีย วอมาเรียจากไททันเนาะซึ่งปกติใน overview ของ Project สิ่งที่เราต้องชอบใส่ก็คือ duration เว้ยคือ Project เนี่ยจะใช้ duration ประมาณเท่าไหร่เนาะ let's say ว่า 1 เดี๋ยวกันนะ ทำไมมัน 1 1 month เนาะstart date เมื่อไหร่เนาะ end date เมื่อไหร่เนาะ แล้วก็ บางคนอาจจะมีแบบ ผู้บัญชาการหรืออาจารย์ที่ปรึกษาแล้วแต่ว่ามันเป็นผู้บัญชาการ ว่าไปเนาะซึ่งมันก็คือเป็น overview project คร่าวๆที่จะทำให้เราเห็นภาพรวมของ Project ว่าเริ่มเมื่อไหร่เสร็จเมื่อไหร่เนาะส่วนตัวเราชอบใส่ไว้เนาะ หลังจากนั้นสิ่งที่เราจะทำต่อมาก็คือตอนนี้มันมี Project แล้วเราจะเอา Project เนี่ยไปเชื่อมเห็นปะมันมีคำว่า area เราจะใช้ คือ relation นะเชื่อมไปกับ หน่วยสำรวจ อ่ะแบบนี้เห็นปะปุ๊บเรียบร้อย ขอกลับมาหน้า main dashboard หน่อยแล้วเราเปิดหน้าหน่วยสำรวจอีกที ฮะ เห็นปะหน่วยสำรวจก็จะมี Project ที่มันเกี่ยวข้องกับใน area หน่วยสำรวจคือการกู้วอมาเรียซึ่งในอนาคตมันอาจจะมี2 Project พร้อมกันก็ได้นึกออกไหมอาจจะมีการกู้วอมาเรียแล้วก็มีการ สำรวจทะเลเพิ่มอะไรอย่างนี้ว่าไปที่เป็น2 Project คู่กันมันก็จะเอามาเก็บไว้ใน area หน่วยสำรวจเนาะแต่ตอนนี้ขอมาโฟกัสที่ Project กู้วอมาเรียก่อนเนาะสิ่งที่จะทำต่อไปเหมือนการทำโครงงาน เลยทั่วไปคือเราต้องมากำหนดว่า เฮ้ยเรามีงานอะไรมั่งที่คือแตก Project หลักมาเป็น task ย่อยๆๆๆๆว่าต้องทำอะไรมั่งอันนี้มันเป็นอีก concept หนึ่งเนาะการ chunken งานลงมันทำให้เรา รู้สึกว่า งานมันคือแบ่งเป็นงานย่อยๆอ่ะมันจะมีประสิทธิภาพมากกว่าเนาะ สิ่งที่เราจะทำก็คือเราต้องมาคิดแล้วว่าการกู้วอลมาเรียสำเร็จเนี่ยมันต้องประกอบด้วย task ย่อยๆอะไรบ้างเนาะถ้าเปรียบกับการทำโครงงานก็อาจจะเป็นแบบคิดหัวข้อ ส่ง proposal ให้อาจารย์ที่ปรึกษา สำรวจความคิดเห็นอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนเป็นขั้นตอนที่เราจะมากำหนดแผนการดำเนินงานว่าเราจะทำสิ่งไหนเมื่อไหร่เนาะดังนั้นตอนนี้เราก็ต้องมา brainstorm แล้วว่าถ้าเราจะเสร็จ Project นี้เราต้องมีงานอะไรมั่ง
ตรงเนี้ยขอโทษทีเพราะว่าลืมกดหน้าจอแต่ว่าใดๆมันก็คือการ list
ตัวอย่าง อ่ะสิ่งที่เราต้องทำก็คือมากดบวก task ตรงนี้
งานที่เราจะทำออกมาเป็น task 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 แหละว่า
task ที่ 1 เนาะป ระชุมวางแผน
ทำ step 1เสร็จจะไป step 2อะไรคิดหัวข้อเสร็จจะต้องนำเสนอ proposal จะต้อง ลงมือทำจะต้องตรวจงานจะต้องส่งงานอะไรอย่างเงี้ยเรียงมาเป็นข้อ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 เนาะเดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้ดูตอนที่เสร็จแล้วแล้วกันเนาะ
สมมุติว่าเรามีโน้ตอะไรเกี่ยวกับ area นี้เราก็เอามาใส่อย่างเช่นเป็นโน้ตของการประชุม เนาะ วางแผน แล้วก็ใส่วันที่ไป25/7 ว่าไป72อ่ะว่าไปแล้วก็ใส่รายละเอียดโน้ตไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วโน้ตเราก็จะมาเก็บไว้ตรงนี้ สมมุติมันเป็นโน้ตที่ active มากก็เอามาใส่นี้ที่แบบมันต้องหยิบขึ้นมาใช้ หรือว่าถ้าเป็นแค่ข้อมูลเราก็เอาไปไว้ตรง standby note แล้วแต่เนาะแต่ว่า step ต่อไปที่เราจะโชว์ให้ดูก็คือปกติ พอเราวางแผนเสร็จปุ๊บ หน้าที่ต่อไปคือเราต้องกำหนดวันที่เราจะทำสิ่งนั้นเนาะตรง calendar ด้านล่างที่เราสร้างไว้เนี่ยจะเป็นสิ่งที่เราจะเอางานของเราลากมาลงว่าเราจะทำเมื่อไหร่ ตัวอย่างเช่น ประชุมวางแผนสมมุติเป็น วันที่อ่ะสมมุติวันที่ 8 อย่างนี้แล้วกันตัวอย่างเนาะอาจจะประชุมวางแผน 2 วันเห็นปะแล้วก็แบ่งทีมหน่วยสำรวจ 1 วันว่าไปเนาะ หาข้อมูลไททันเกาะไททันกามอาจจะต้องแบ่งทีมไปสำรวจสัก 3-4 วัน ซ้อมใหญ่ ซ้อมใหญ่อาจจะวันหนึ่งเสาร์อาทิตย์พัก แล้วก็วันที่ลงมืออาจจะใช้เวลาสักประมาณ 3-4 วันเนาะพอปิดกำแพงเสร็จแล้วก็ ฆ่าไททันอีกสัก 3 วันเนาะแล้วก็สำรวจห้องใต้ดิน สำรวจห้องใต้ดินอาจจะใช้เวลาสัก 4-5 วันนี้ขอเลื่อนแป๊บหนึ่งนะปึ๊บปึ๊บ สมมติว่าเลื่อนทุกอย่างมาประมาณนี้ เนาะ โอเค เดี๋ยวก่อนนะ ตรงนี้ขอให้มันproperty เนี่ยมันโชว์ตัว done ด้วย โอเค ประมาณนี้เนาะ อ่ะสมมติว่าพอเราจัดตารางลงเสร็จเงี้ยนะ แล้วสมมติว่าพอเราทำสิ่งนั้นๆเสร็จถูกไหมหน้าที่ของเราก็คือเห็นปะตรงนี้มันจะขึ้นวันที่ทำเราก็มาติ๊กปึ๊บปึ๊บปึ๊บ งานที่เราทำเสร็จหรือว่าจะติ๊กในปฏิทินก็ได้ปึ๊บปึ๊บสมมติทำเสร็จแล้วนะ มาติ๊กตรงนี้เนาะ แล้ว ตัว task ด้านบนเห็นปะมันจะเห็นขึ้นเปอร์เซ็นต์ complete ด้วยเนาะ ก็คือเปอร์เซ็นต์ complete มันก็จะขึ้นตามจำนวน task ที่เราทำเสร็จ จำนวน task ที่เราทำเสร็จเทียบกับทั้งหมด task ที่เราสร้างไว้อะเนาะ เออดังนั้นเวลาพอมาดูใน main dashboard ของเราเห็นปะก็จะเห็นเปอร์เซ็นต์ complete ของแต่ละ Project ที่เรา plan จะทำไว้เนาะแล้วที่สำคัญคือเมื่ออาทิตย์ใด ๆ ที่ถึงวันจะทำงานนั้นๆ ที่เรา plan ไว้อะมันจะขึ้นมาอยู่ในหน้า Shield Quest ตรงนี้เห็นปะ เห็นปะว่ามันจะไปรวมกับ area อื่นๆของเราเห็นปะมี personal life มี content creator การฆ่าไททันมันก็จะขึ้นมาอยู่ใน Shield Quest ของเรา ถ้าวันนั้นเรา plan จะทำการฆ่าไททันเป็นหลัก เราก็จะทำการเปลี่ยน priority มันให้เป็น สิ่งที่สำคัญที่สุดประมาณนี้ เนาะแล้วถ้าทำเสร็จเราก็ติ๊กให้มันหายไป นะอันนี้คือตัวอย่างการวาง process ของการ set up project สมมติว่าเราจะทำ Project อะไรสักอย่างนะเนาะซึ่งพอเราจัดการเสร็จทั้งหมดเราก็สามารถติ๊กคำว่า archive ตรงนี้ได้เพื่อให้ Project เนี่ยมันถือว่าเสร็จสิ้นเห็นปะกดติ๊ก archive มันก็จะหายไปจาก active project ที่เรากำลังให้ความสำคัญอยู่เนาะอันนี้เป็นวิธีการจัดการ Project คร่าวๆของเราแล้วกันว่าเรามีวิธีการสร้าง Project plan สมมุติ plan ที่จะทำอะไร ใหม่เราก็จะมา set Project ประมาณนี้เพื่อให้เห็น overview เห็นแนวทางการทำงานของเราคร่าวๆเนาะว่าจะไปยังไงต่อ แล้วใน Project เนี่ยก็จะรวมข้อมูลทุกอย่างเกี่ยวกับ Project ของเรานั้นๆ มันสามารถเอาไปปรับใช้กับคนที่อยากมี side hustle อะไรบางอย่าง หรือว่า plan จะเริ่ม Project อะไรสักอย่างไม่จำเป็นต้องเป็นงานก็ได้ หรือเป็นงานก็ได้ อย่างเช่น ทำไอ้แบบว่าทำ present ส่งวันนี้วันนี้อะไรเงี้ยก็เอามาเป็น Project เรื่องต้องทำ present อะไรเงี้ยหรือว่า อาจจะเป็น Project อื่นๆ อย่างเช่น Project เปิดร้านกาแฟอย่างเงี้ยอาจจะเป็น Project ที่ใหญ่หน่อยนะเปิดร้านกาแฟเราก็เอามาลงมาใส่ข้อมูลมา plan อะไร ใน template ที่เราทำไว้ประมาณนี้เนาะเรียกว่าประมาณนี้แล้วกันเนาะอันนี้เป็น template Notion ที่เราใช้อยู่ปัจจุบัน ซึ่งตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงพัฒนาแต่คิดว่ามี plan จะวางขายเนาะอาจจะเป็นช่วงเดือนกรกฎานี่แหละฝากติดตามด้วยเนาะคิดว่าจะขายเป็น 2 ส่วนคือตัว template แล้วก็วิธีใช้เฉยๆกับตัว สอน set up template นี้ตั้งแต่ศูนย์ นะคิดว่าจะมี2 Product แยกกันอย่างเงี้ยเนาะซึ่งเรารู้สึกว่า template เราอะ ไม่จำแผนจะไม่ได้ขายแค่ template เว้ยแต่เราจะขาย framework การใช้ชีวิต framework การ manage ใน area ต่างๆ ของทั้งหมดนี้ คือนึกออกไหมว่าเพราะถ้าเป็น template เฉยๆอะมันสามารถไปหาที่ไหนก็ได้ แต่ว่าสิ่งที่มันแตกต่างจากคนอื่นคือ framework การใช้ชีวิต การจัดการข้อมูลใน area นั้นๆ template มันเป็นแค่เครื่องมือ แต่ว่า goal ของเราคือเราอยากจะส่งต่อ framework การใช้ชีวิตแบบนี้ให้มันเป็นระบบ ผ่าน Notion Template เนาะคือที่ plan ไว้อะแค่คลิปสอนวิธีการใช้งานทั้งหมดก็น่าจะ 2-3 ชั่วโมงแบบ คือคนเอาไปใช้น่าจะแบบ full option ใช้เป็นแล้วก็ manage เรื่องต่างๆของชีวิตได้แบบเนี้ย เดี๋ยวก็ฝากติดตาม Project Notion for Life ของเราด้วยสามารถไปตามใน IG ใน TikTok อะไรก็ได้ใน Facebook อะไรก็ได้เนาะเพราะว่าช่วงนี้เริ่ม Active กับแพลตฟอร์มนั้นเหมือนกัน โอเค คลิปนี้ประมาณนี้ไปละ